ล่าสุดชาวเน็ตแห่ยินดีเบลล่า ราณีได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกซุปตาแถวหน้าของเมืองไทย ทั้งสวยทั้งเก่ง และความสามารถครบเครื่องสำหรับเบลล่า ราณีแคมเปญที่มีผลงานมาให้ติดตามเยอะมาก อย่างล่าสุดก็บุพเพสันนิวาสสองที่เพิ่งจะทุบสถิติรายได้หนังไป หนึ่งร้อย ล้านบาท ภายในไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์ เรื่องของการแสดงสาวเบลล่าก็ได้การันตีให้เห็นแล้วว่านางเอกคนนี้เก่งจริง ยังไม่พอล่าสุดยังได้รับรางวัลเพิ่มอีกโดยใน ไอ จี แอทแม่นู underscore ชนลำพี สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงได้มอบมณีเมขลาให้เจ้าของรางวัลตัวจริง ในฐานะนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม ยังไม่พอในวันที่ ยี่สิบสี่ทับแปดทับสองห้าหกห้า ทาง Instagram Account แอท พลอย แอนด์ เบล ได้โพสต์ภาพของเบลล่าถือรางวัลพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าขอบคุณสำหรับรางวัล วัฒนทัศน์เชิดชูบุคคลผู้อนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมไทย เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลถึงมือน้องเบลล่าแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกับสาวเบลล่าที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้กันมากมาย ทางเราต้องขอร่วมแสดงความยินดีด้วย ส่วนเรื่องความรักของเบลล่าตอนนี้เจ้าตัวเองก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำแต่งาน โดยยังไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกซุปตาที่พอได้โสดแล้วปังสุดๆ ฉุดไม่อยู่จริงๆ เล่นเหมารางวัลซะขนาดนี้